สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่มิลินนะคะ OJ รังสิตนะคะ วันนี้นะพามาทำคลิปนะคะ เรื่องของที่ปรับอากาศนะคะ เพราะบางท่านนะคะ ซื้อรถออกไปแล้ว ก็ก็ยังอาจจะเอ่อเล่นกับออฟแอปพลิเคชันไม่หมดนะคะ ตัวนี้นะคะการใช้งานง่ายมาก คือถ้าสมมติว่าต้องการที่จะปรับระดับนะคะ แรงลมนะคะ ก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับนะคะตัวไล่ฝ้าหน้านะคะ เรามาปรับจากตรงนี้นะคะ ทุกครั้งที่ไล่ฝ้าหน้านะคะ แรงลมมันจะขึ้นไปที่กระจกนะคะ ก็ไม่ต้องไปเอ่อไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ตัวนี้แอร์พุ่งเข้าหาตัวแอร์พุ่งเข้าหาตัวพร้อมลงเท้านะคะ หรือจะเอาทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ลองปรับดูนะคะ บรรยากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้โปรดรู้ไว้ว่าลูกค้ากำลังเอาบรรยากาศนอกรถเข้ารถอยู่นะคะ ต้องเปิดให้บรรยากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ อันนี้สำคัญมากบางทีมืออาจจะไปโดนนะคะ ลองดูจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะโอเค ตรงนี้ปุ่ม เอ ซี นะคะ ไอแอร์ นั่นเอง น้ำยาแอร์นั่นเอง แต่บางทีมืออาจจะไปโดนได้นะคะ ก็ต้องกดนะคะ เพราะเพราะถ้าเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยจะทำให้มีแต่ไอลมนะคะ ไอแอร์ ไม่มีนะ โอเค การใช้งาน หรือเราต้องการเป่าลมร้อน ตอนนี้กำลังเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็อยากเป่าลมร้อนก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่พี่มิลินไม่เคยใช้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือพวกลมนะคะต่างๆ ลมฟู่ต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้มันนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะปรับเมนนวลเอานะคะ จากตรงนี้ โอเค แล้วก็บางท่านนะคะ สงสัยมากเลย เขาอยากปรับ ปรับแอร์นะคะ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้นะ แต่บางทีถ้าเราไม่อยากเอ่อ synchronize นะคะ เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่ม ปรับเพิ่มสมมติว่าฝั่งของคนขับนะคะ เป็นคนที่ขี้หนาวมาก ปรับยี่สิบเจ็ดถูกไหม แล้วอันนี้ก็ปรับ ปรับยี่สิบห้าอะไรก็ได้ ปรับยี่สิบสามอะไรก็ได้นะคะ คือเราจะไม่ synchronize และ synchronize ก็คือว่าแชร์สองฝั่งให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้เราก็ไม่ทำแล้ว โอเค เราอยากให้แค่ฝั่งเดียวอย่างเงี้ย แยกอิสระซ้ายขวา เราไม่กดคำว่า synchronize นะคะ ถ้ากดเมื่อไหร่คือสองฝั่งเท่ากันนะ โอเคเนาะ เออแล้วก็ อ่ะ เรามาดูในเรื่องของ
ดอกจัน
ตัว
ดอกจันขวามือ
ดอกจันขวามือ
ซ้ายกดเข้าไป
อ่ะ สมมติว่าเราชอบตัวนี้ใช่ไหม ระบบนะคะ ป้องกันความร้อนภายในห้องโดยสารนะคะ เราก็อาจจะระบายอากาศที่เบาะได้นะคะ เปิดไว้ก็ได้ หรือระบายอากาศเบาะนั่งนะคะ ตัดเสียงรบกวนบลูทูธอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเลือกได้นะ ตัวนี้อ่ะ มันจะมีตัดเสียงระบบบลูทูธทำความสะอาดระบบปรับอากาศให้ด้วยนะ บางทีแบบเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะล้ำมากนะคะ อ่ะ เอ่อ ตัวนี้นะคะ หน้าจอก็คือเป็นของ เจ หก นะคะ ตั้งแต่ เจ หก Pro เจ หก Long Range Two Wheel นะคะ เจ หก Long Range Four Wheel นะคะ หน้าจอจะประมาณนี้นะคะ มาและสำหรับตัวนี้นะคะชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ เบาะนวดนั่นเอง ก็จะมีเฉพาะตัว โฟร์ wheel เท่านั้นนะคะ นี่เราก็จะมีเลือกนะคะว่าเลือกระบบเป็น wave นะคะ Catwalk นะคะ เดินเรียบนะคะ หรือจะเป็นแบบ smooth นะคะ หรือเป็นแบบจัมนะคะ เราเลือกได้เลยนะคะ มีให้คู่หน้านะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว เจ หก Long Range โฟร์ Wheel นะคะ ตัวนี้อัจฉริยะมากๆ มีเบาะนวดให้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พี่มิลินจะพามาดูตัว อ่าตัวพัดลมนะคะ เปิดแอร์ตรงไหนนะคะ แล้วก็เบาะนั่งทำยังไงนะคะ ปรับเบาะยังไงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะ คลิปหน้าว่าพี่มิลินจะทำตัวคลิปอะไรเกี่ยวกับหน้าจอของ เจ หก นะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงฝากติดตามขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะคะ ที่โทรเข้ามาติชมพี่มิ